เอ๊ะวันนี้สาวๆทีมสุพรีมชลบุรี VC เขามารวมตัวทำอะไรกันคะท่าทางสนุกสนานกันซะจริงๆ โอ้โห โพสนางแบบยังอายเลยค่ะ ไม่ต้องเดาเลยนะ บอกให้เลยละกัน ก็วันนี้สาวๆเขานัดมาเป็นพริตตี้รถบัสทีมโฉมใหม่ไงล่ะคะ เทเดมมาดูกันสิคะว่า พอสาวๆเขาเห็นรถบัสกันแล้ว แต่ละคนจะว่ายังไงกันบ้าง
เทเดมนี่ก็คือรถบ้านของเรา ของปีนี้นะคะ สวยไหมน้องๆแล้วก็จะใช้คันนี้ไปเดินทางไปแข่งขันนะคะ
สวยค่ะ
เห็นที่ไหนโบกมือให้ด้วยพิมพ์ชอบไหม
ชอบค่ะ
โปรโมทให้ด้วยบอกให้น้อง
บอกมาแกะเอ้ยมาเชียร์เราเยอะๆนะคะ
เย้ได้เวลาแล้วเดินทางกันแล้ว บ๊ายบาย
ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละคนเขาจะนั่งตรงไหน นั่งกับใคร แล้วเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง
ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดีเธอให้เขาที่ต้องสีชมพู
ตั้งแต่คบกันมาถึงวันนี้ ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา
เป้นคะ นี่รู้เลยนะเนี่ย ว่าใครเป็นคนเตรียมเพลงมาเปิดในรถแหม แรกๆหลายคนอาจจะยังเขินค่ะ แต่ตอนนี้สงสัยจะเริ่มชินกับรถใหม่แล้ว พอชินเท่านั้นแหละ คุณผู้ชมคะดูสิคะเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ นี่มันสุพรีมสายแดนหรือเปล่าคะเนี่ย
วันนี้มีน้องใหม่ที่เคยขึ้นรถบัสเราเป็นครั้งแรกนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์กันว่าเขารู้สึกยังไง พี่กิฟต์คะรู้สึกยังไงคะนั่งรถบัสคันแรกของสุพีมชลบุรีค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ปกติไม่เคยมีอย่างนี้เลย อยากโบกมือให้คนอื่น มีแบบเปิดประทุนปะ รู้สึกดีค่ะรู้สึกว่าเหมือนเป็นมืออาชีพนี่
สีหน้า
เดี๋ยววันหลังจะออกมีกระจายเสียงติดหน้ารถด้วย ไปที่ไหนคนก็รู้เลย
เหมือนงานวัดเลยเหรอ
ใช่
ค่ะพี่แนนคะรู้สึกยังไงคะกับ
ง่วงตลอด
นั่งรถสุพรีมครั้งแรก
นั่งแล้วทำไมถึงง่วงแล้วรถคันนี้
ต้องหากิจกรรมอะไรเล่นไหมคะ
ใช่ค่ะต้องหากิจกรรมหลังรถค่ะ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบไม่ชอบรถไหมคะไม่ได้
ชอบคนถามค่ะ ชอบคนถามค่ะ
พี่ปุ้ย
ว่า
คุยกับแฟนอีกแล้ว ไม่ได้ปุ้ยคะรู้สึกยังไงคะกับรถบัสสุพรีมของเราที่มานั่งครั้งแรกค่ะ
สบายค่ะได้แอบถ่ายคนหลับด้วยประจานว่าใครหลับเผลอไม่ได้จัดเต็ม อะไร เป็นมืออาชีพดีค่ะชอบ
ชอบต้องอยู่นานๆนะคะ
ค่ะได้ให้อยู่นะคะ
รู้สึกยังไงคะขับรถบัสครั้งแรก
ต้องระวังตัวตลอดเวลา
ทำไมคะ
เดี๋ยวโดนแกล้ง เดี๋ยวเหมือนพี่แนนหลับไม่ได้ลงเฟซอย่างเดียว
แค่นี้เหรอคะ แล้วอะไรอีกคะ
มีอะไรหรอ
ไม่ นั้นฝรั่งอีกสองคน ขอโยนให้พี่กิฟต์นะคะหนูพูดอังกฤษไม่เป็น พี่กิฟต์คะ ช่วยถามฝรั่งให้หน่อยได้ไหมคะ
ดี Ashley, I want to asking about what you feel here in bus. Yes.
Yeah.
The first time.
Supreme
I love the bus. The Braves. Oh!
How about Ashley?
Very happy to be here and comfortable. I love the bus. It's beautiful. It's big.
เรียนภาษาอังกฤษวันละคำค่ะ
อันนี้อังกฤษอันนี้ลาวค่ะ
สื่อสารให้น้องๆไปสอนไปเรียนภาษาอังกฤษอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ได้เรียนเท่าไหร่จะไปสอนภาษาไทยซะมากกว่า
เป็นยังไงกันบ้างกับสุพรีมซ่าฮาท้าซนของเรา วันนี้ถ้าใครเจอรถบัสทีมที่ไหน วิ่งผ่านก็อย่าลืมนะคะโบกมือทักทายกันได้ หรือว่าเห็นจอดที่ไหน ก็ถ่ายรูปแฮชแท็กหรือจะโพสต์ที่หน้าแฟนเพจมาอวดกันได้นะคะอ๋อกิฟต์แป้นเพียวแล้วก็ปริมเขาฝากมาถามด้วยค่ะว่า ตัวจริงกับรูปบนรถบัส ใครกันนะที่สวยกว่ากัน แต่ทุกคนบอกมาเหมือนๆกันค่ะ ว่าคันนี้พี่รัก